สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าหนิงนะคะ มีใครมาอีกนะคะ รถจอดปั๊บนะคะ เราก็เดินไปดูก่อนนะคะ ว่ามีใครมาอีกนะคะ อ้าว กลุ่มยูทูบเบอร์บ้านกกอกมาแล้ว แต่เป็นใครนะคะ ตามไปดูก่อนนะคะ โอ้ กลุ่มป้าคำใสนะคะ มีป้าคำใส แล้วก็แม่ถินแม่ดานะคะ โอ้โห มีผักหวาน มีอะไรมามั่ง ผักหวาน
โอ้ย่าหนิง เห็นย่าหนิงอยู่บ้าน มานี่เห็นย่าหนิงอยู่นี่โอ้ยแม่ย่าหนิงมาตอนไหนเนาะนี่
โอ้ยคอยแปลงร่างมาเด้อ
ฮะ
แปลงร่างมา
อุ้ยแปลกแท้
ร่างหนึ่งอยู่บ้านกกอกร่างหนึ่งอยู่ที่นี่
อุ้ย ตอนที่แม่ดามา
ขโมยมา
โอ
น่ะเห็นย่าหนิงอ้
ว่าจะมา
ย
ยู่
อยู่
อะไรนะแม่
นี่เห็นไหมล่ะ
รถเป็นอะไรเลยแม่นี่
ฮะโอ้โหไม่รู้ล่ะขับรถแบบ
นี่ ฮะ เฮ้ย
ด่วนจีเลยนะ
หูออกแล้ว
แบบด่วนจีไปรษณีย์จ๋าเลยนะลุง
ขนาด
โอ้โหเต็มคันรถเลยโอ้โห
อ๋อมีกล้วย อ
ตลาด
ย้ายมาเลยวะ
๋อ ย้ายมาเลย
น้อยหน้าองค์ปู่มาถึงนี่แล้วนะ
เอามีลำโพงด้วยอ่ะ
อ๋อ
โอ้โห
มีลำโพงมาลำด้วยบ่
มีเห็ดด้วยอ่ะ
มี
โอ
เห็ดมีมะละก้อมีกล้วย
ปิดร้านเลยบอกป้าคำใส
เห็ดนี้ของป้าคำใส
หลายอย่างนะ
โอ้ เห็ดป้าคำใส
เดี๋ยวป้าคำใสจะ
ว่าไงมั่ง
อะไร
คิดถึงใครนี่
อืม
ตลาดน้อยที่
โอ้คิดถึงทุกคนนั่นแหละ
ฮะ
ของหน้าองค์ปู่มาถึง
ใช่บ่
ใช่
นี่แล้ว
คิดถึงที่รัก
โอ้คิดถึงที่รักก็คิดถึง
คิดถึงที่รัก
เอ้ย คิดถึง
เขา
ปาก
ที่รัก
อยากมาดู
น้ำโพ
โพ
<laughs> อยากมาดูว่าตรงไหนเพื่อน
<laughs>
เออ
จะมา
เออ เออ
ครับ
เออ
คิดถึงพ่อฟื้นก็บอกพ่อ
จ้าเจ้าคิดถึงเขา
แต่ว่าที่พ่อฟื้นไม่อยู่นะแม่
กลุ่มนี้อพยพมานอนนะคะ นี่เครื่องอุปกรณ์การมา โอ้โห มีกระเป๋ามีอะไรมาเต็มไปหมด
ป้าไปเล่นสาวแล้ว
นั่น
อ้าว
โอ้ย
ป้าไปเล่นสาวแล้วแม่
งานเขา
จับได้คาหนังคาเขาแล้ว
อย่าเว่าเล่นเด้อ
ป้าคำใส
อย่าเว่าเล่นกับอีเมียเด้อ
ฮะ
จับได้คาหนังคาเขาแล้วลุงฟื้นไปเล่นสาว
ถ้าเว่าเล่นอีเมียน่ะจัดเด้อ
เจ้าอย่าลืมเด้อ
โอ้
เอาจริงเด้อ
อืม ทั้งล่มทั้งกระเป๋าหอบมาเลยครับ
ออกมาเลยทีแรกว่าจะไม่มาโพธิบอกว่าไปเลยแม่
มาถึงโอ้ย
ปิงปองแม่คำใส
ผมจะอยู่บ้าน
คนสวยจอดรถใหม่นะครับ
แล้วก็แม่ดา
แม่ทิ้งค่ะ
โอ้จอดกลางทางเลยบ่ครับบ่รับรองความปลอดภัยเด้อครับผม
โอ้ยเสียง
รถไถเอาไปกินเด้อครับ
เฮาสิเอาของไปลงหม่องใด
กีดขวางทางจราจรบ่
พุ่นครับถอยไปพุ่นครับถอยไปหน้าบ้านพุ่นครับ
ถอยไปลงคุณเนาะ จ้า
ของเยอะๆนะคะ
โอ้ย
เพราะว่ามีของฝาก
บ่าวนกมาตอนไหน
โอ้นะครับแม่ดากามานะครับผมนะครับแม่คำใสเป็นกามาหาผู้เบานะครับผม
อืม เอ้ย
จ้ามาหาผู้บ่าว
เพอเอิญว่าผู้เบาไปหาเหรียญสาวเหรอแม่
ค่อยว่าจะไปชวนเจ้าอยู่คืนนี้เขาบอกว่าเจ้าไป
ผู้เบาไปหาเหรียญสาวแล้ว
หูบอกว่าเป็นอย่างคือมาเที่ยง
กับรถแม่ออฟ
โอ้ยเจ้าน่ะไม่ชวนค่อยดอกค่อยหูอยู่
เอาแม่คำใสบอกว่าไม่ไป
เจ้าเคยชวนค่อยอยู่บ่
เดี๋ยวพอรถมา
และเจ้าเคยชวนค่อยอยู่
ไป
ก็โพธิ
บ่
ค่อยน่ะบ่อยู่รู้อยู่ว่าค่อยน่ะไปไม่เป็น
บอกว่าไปเถอะ วันนี้ก็จะอยู่พรุ่งนี้
และเจ้าเคยชวนค่อยอยู่บ่
ก็จะไปก็เลยบอกว่า
เอา
คำหนึ่งเจ้าก็ไม่ถามค่อย
เออเจ้า ก็เห็นเขามาอยู่
เจ้า ค่อยจะชวนเจ้ายังไงคำหนึ่งเจ้าก็ไม่เคยถามค่อยเลยว่าค่อยจะมาหรือไม่มา
ก็เลยมาเลยมาจับผิดด้วย
มาจะผิดด้วย
อ้าว
หลังๆก็มา
บอก
ก็
เออ
ฟังได้แม่เดี๋ยวเขาคุยกันหลัง
เลยต้อง
เฮ้ย
ไม่
รอแม่คำใสปิด
อย่าบอกอย่าบอก
เออ
ร้านนะ
นี่พ่อใหญ่จิมมี่พาไป
อย่าปากอย่าปากอย่าปาก
ถอยถอยถอยก่อนค่ะ
เดี๋ยว
ถอยลูก
ลูก
ตั้งสูงสูงเนี่ย
อีเมฝันว่าพอจะมีนะมันก็ลอกกันแหลก
อ้
แม่นพาไป
อ้า
าว
ผู้นี่ละพาไปแม่
ว
แล้วก็ไทยบ้านนอกพร้อม
อ้าว
โอ้ย
ร่วมหัวกันสองคน
เออ
ลูกๆนี่ถ้าผู้ใดอยากได้ติป
อ้าว
เออ
ก็
ส่งข่าว
รายงาน
เขียน
เออ
เขียนแล้วก็โทรไปทางลับ
เอาหลบรถมาแน่นะ
เด้อลบล้ลูกลบ
โอ ยโอ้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 ยลบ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 
เดี๋ยวต้องส่งแม่คำใสก่อนนะครับผม
เออผู้ใดอยากได้ติปผู้ใดอยากได้ติป
ลบรถก่อน
แม่
ฟ้อง
ถอยอีกสัก3 ก้าวแม่
เอ้า
ตกสา
ตกไหนถอย39ตกไหน
พอดี
ไงแม่
ตกนี่เด้อ
ตกน้ำก็
แม่ไปทางนู้นแม่ มันจะอันนั้นทำอะไรนะ
ไป ไปหน้าบ้าน
ก็เลย
มีเซอร์ไพรส์อะไรไหมมานี่นะเว้าเรื่องอื่นซะ
ครับที่ร่มดีกว่าแม่
หืม
เว้าเรื่องอื่นซะ
โอ้ยเรื่องนี้แหละสิได้ตีเจมมี่คัก
อันนี้สิเว้า สู่ฟัง
ไว้
โอ้ย
นี่ลุงจิมมี่เนี่ยผู้พาไปแม่
แก้แค้นนะบ่
กะยาดอกอีเมเอาแส่ไว้มาแล้ว
ผมบ่ได้เว้าโพดได้แม่
อุ้ย
ว้าย
โอเค
เก็บ
อุ้ย
เจ็บมานบัดนี้เจ้าโอ้ข่อยสิตกน้ำย้อนลงใช่ไหม
เอาตกน้ำนะ ครับผม
ข่อยสิตก
ระวัง
ตอนนี้
น้
ดีๆเด้
ก็มาแล้ว
ำข่อยสิตกน้ำยับไปเจ้า
อวันนี้นะ ก็มาก็ไหนลุงพลป้าแตน
เพิ่นท่านได้มานี่ครับผมเพิ่นอยู่ว่างเยี่ยมอยู่ครับ
โอ้
เดี๋ยวเพิ่นจะมา
FC บอกว่ารวมพลังอยู่ในตัวป้าคำใสว่าให้กอดป้าแตนแน่นๆ
โอ้
กอดลุงพลแน่นๆนี่ไม่ได้หรอกต้องเอาป้าแตนลองซะก่อนถึงกอดได้เนาะ
อ่า
อืม
โอ
ให้กำลัง้ใจ
ยอ่ะตอนนี้หลบ
ลุงพลป้าแตนนะคะ
หลบหลบหลบแดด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 
เอาเราทำไมมาอยู่แดดกัน
หลบแดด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 
ไปไปลูกไป โอ้
เราจะหลบแดดก่อน
ยมาดูห้องโอ้โห
ไปดูกันนะคะพี่น้องว่าแม่ดามีอะไรมาฝาก
อลังการงานสร้าง ตัวแม่มาต่อย
เราจะเอาไปบ้านเขียวก่อน ป้าแม่บุญถินของหวานมา ยกลงมาในร่มก่อนเนาะ เมย์เจ้าก็มีเบื้อง
ร้อนจริงๆ ขอหลบแดดก่อน นี่นะคะที่หลบแดด ที่หลบแดดของเขาเราก็จะมานั่งหลบแดดอยู่ตรงนี้ก่อนนะคะ ร้อนนะคะ
เกือบแม่ได้ซื้อให้ใหม่เลยนะพี่น้องนะจุพอดี
มากันหมดแล้วนะคะ มีแม่ดาแม่ถินป้าคำใสนะคะ มาหมดเลยนะคะ ไม่มีใครอยู่เลยนะคะ ตอนนี้ก็หมดแล้ว
ของฝากโอ้ยยกออกมาก่อน
ผมยังเหลืออยู่นะแม่เนาะ
นะครับโอ้คนนี้ขนเสบียงมาเต็มที่เลยครับผม
แม่ว่าให้ของฝาก
จังมือจะเล่นหน้าบัดนี้เนาะ
ทีมส่งเสบียง
เอา คือว่าขนซอยเพิ่นนี้
พอแล้ว
โอ้ขนเองนะครับผมเอามาเองขนเอง
โอ้ยรู้ไหมว่าในกล่องนี้มีอะไร อันนี้เนื้อวัว5
โอ้ยเนื้อวัว5 กิโลครับผม นะครับ เอาไปใส่
เนี่ย
ถังไว้ในเด้อครับผม เอาใส่ผมไว้
5 กิโลเหรอ 5 กิโลแต่จะมีสอง
อันกล้วยนี่ก็ลงวะ ลงหมดเลย เอาลงไว้ไหนครับ เอากัปตันเอา
เอาไว้โฮมก่อน
เอาของห้องไปก่อน
พากันมานอนค้างคืนนะคะ ไม่รู้จะนอนกันกี่คืนนะนี่ อ้าว
กล้วยนะคะ พอดีกล้วย กล้วยจะหมดกล้วยใหม่ก็มานะคะ กล้วยเก่าสุกกล้วยใหม่ก็มา
กล้วยอันนี้มันสุกไปแล้วแล้วก็กล้วยเขียวมาใหม่นะคะ โอ้ยแม่
โอ้คนเสบียงมาเต็มเลยครับ
อ้าวกล้วย
กี่เดือนคะแม่ดา
แบบว่ากินกล้วยหมดเดี๋ยวก็กลับแล้ว
โอ้ยกล้วยหมดแล้วก็กลับไปเอาใหม่
เอาว่าพากันเฝ้ากินมาเลยอยากให้เพิ่นเมื่อ นะครับ ครับนี่ครับโอ้คนเสบียงมาหลายครับ
โอ้ยมีกล่องข้าวเหนียวมาฝากด้วยเด้อ
เอากล่องมาให้เลยบ่
เตรียมพร้อมไม่ดีเลย
มีข้าวเต็มอยู่เลย
ไม่กล่องเอาไว้นี่เลยบ่หรือเอาตักข้าวไว้
โอ้เอาไว้ก็ได้
โอ้โหแม่ดามอบกระติบข้าวสองกระติบ
ทั้งแม่ดาทั้ง
เราเปิดดูอันนี้ก่อนนะคะว่ามันคืออะไร
แม่หนิงนะครับผม เออแม่บุญทิมผมเป็นใช่หนิงโอ้ยใช่หนิงยุพูดนะ แม่บุญทิมครับแม่บุญทิม ขอโทษขอโทษขอโทษรับผิดก่อนครับ
อาทิตย์
เหมามาหมดแล้วนะคะก็แบ่งๆกันอยู่นี่เอามาให้
FC เหมา มาจ่ายให้ YouTube นี่ค่ะ
แบ่งกันกินครับไม่ใช่แบ่งกินกัน
เนื้อวัว FC เหมามาจ่ายให้ YouTube นะคะ มีเนื้อวัว
ดาทำมาให้แม่มาต่อย
อุ้ยมันไม่แห้งนะ
ทำไมไม่เป็นมันทำไมเป็นน้ำแข็ง
เอามันไม่แห้งนะบอกว่าเนื้อ
ภารกิจไม่สำเร็จ
เนื้อสดนะแม่มาต่อยเนื้อสดนะไม่ได้เนื้อแห้งนะ
แสดงว่าภารกิจไม่เสร็จสมบูรณ์นะคะพี่น้อง
นี่นะคะ คลิปนี้ก็ฝากจบคลิปแค่นี้นะคะยูทูบเบอร์สายลุงพลยูทูบเบอร์บ้านกกอกมากันหมดแล้วนะคะค่ะ มารวมตัวกันอยู่วังใหม่แล้วนะคะ วังใหม่ของปู่ปาริจิตแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ เริ่มทยอยกันมานะคะ ใครมีอะไรก็เริ่มทยอยกันมาแล้วนะคะ ยังเหลืออีกกลุ่มหนึ่งนะคะ ที่ยังไม่มานะคะ กลุ่มยะอาชินะคะพรุ่งนี้กลุ่มยะอาชิจะมานะคะงั้นจบคลิปแค่นี้นะคะ สวัสดีนะคะ กดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ